สวัสดีค่ะหนูชื่อว่าดักเนสนะแต่ไม่ใช่ดักเนสที่มาจากเรื่องโคโนซึบะนะเขียนก็ไม่เหมือนกัน แต่มันไม่ได้เกี่ยวเลยนี่หว่าก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมในเกม Tree of Savior นะฮะก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาทำ quest ให้ดูนะครับผมเป็น quest ที่น่ารักมากเดี๋ยวให้นักดักเนสรับช่วงต่อนะครับก็ quest มันก็ง่ายมากเลยนะคะก็แค่ให้ฆ่ามอนแถวๆนี้แต่ว่าวิธีการฆ่าเนี่ยมันค่อนข้างจะต้องแปลกๆหน่อยนะคะ ก็ก่อนอื่นเนี่ยหนูก็ต้องไปหา monster มาฆ่าก่อนค่ะเดี๋ยวนะคะหาแป๊บหนึ่งนะ นี่ไงเจอแล้วก็ฆ่ามันเลยฆ่ามัน จากนั้นก็เอาหนังมันมาสวม ตอนนี้หนูก็เป็น monster แล้ว แล้วก็ไปหลอก monster ตัวอื่นๆว่าไงฉันเจออะไรบางอย่างที่น่าสนใจมากเลยล่ะเฮ้ยจริงเหรอมานี่เร็วตามฉันมาโอเคฉันจะตามเธอไปนะ เฮ้ยนี่นายมีคนกำลังเรียกหานายอยู่นะ
โอ้นี่จริงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ใช่รีบตามฉันมาเร็ว เฮ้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 แล้วเจ้าพวก monster หน้าโง่ที่ไม่รู้เลยว่าฉันเป็นใครก็จะตามฉันมากันหมดและทำไมรู้สึกว่าตอนนี้ฉันจะ bug เพราะว่าฉันไม่ได้เดินสังเกตที่ขาสิฉันไม่ได้เดินฉันสไลด์เอานี่มันคืออะไรกันเนี่ยแต่ก็ช่างมันเถอะเพราะเดี๋ยวเจ้าพวกนี้มันก็จะต้องตายแล้ว <laughs> เอาล่ะเพื่อนๆตามมาตามมาตามมาแถวๆนี้สิเดี๋ยวจะให้ดูนี่ไงมายืนแถวๆนี้นะต้องไปไกลแค่ไหนแล้วเนี่ย
เอาไงเอาไงเอาไงต้องทำอะไรต่อแล้วเนี่ย
พวกนายก็แค่
ตายห่าไปซะ
<laughs> เจ้าพวกโง่โดนฉันหลอกมาฆ่าไม่รู้เลยเหรอ พวกนายนี่มันโง่จริงๆ <laughs> เอาล่ะทีนี้ก็แค่ต้องฆ่าพวกมันที่เหลือเพราะพวกมันรู้แล้วว่าฉันปลอมตัวเป็นพวกมันแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกพวกมันก็แค่มอนกระจอกกระจอกนะจริงๆก็คิดนะทำไมต้องฆ่าให้มันยุ่งยากแล้วก็ซาดิสแบบนี้ด้วยแต่เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอบคุณที่รับชมนะคะบ๊ายบายค่ะ